สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พบกับ MOeMAG อีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาชมสำนักแต่งเกียร์ออโต้ครับ ว่าการจูนเกียร์ออโต้เป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับครับ ชื่อนัทนะครับ ธนยศบุญยงนะครับผมเป็นเจ้าของร้าน Fuel Oil Cooler นะครับผมก็ร้าน Fuel Oil Cooler นะครับก็จะให้บริการ service เกียร์ออโต้ทุกรูปแบบนะครับผมรวมถึงขายอุปกรณ์เสริมสมรรถนะเกียร์ออโต้รับจูนเกียร์ออโต้ด้วยครับผม Fuel Oil Cooler เปิดมาทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับผมก็ตั้งแต่ผมอายุ ยี่สิบเก้า ครับตอนนี้อายุ สามสิบหก ก็ดำเนินการมา เจ็ด ปีนะครับที่จริงๆที่บ้านเนี่ยมีกิจการขายวัสดุก่อสร้างด้วยแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบมันนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าชอบรถรู้สึกว่ารถอ่ะมันเป็นอะไรที่เราหากินได้นะครับแล้วก็เราทำในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วเราก็เลยเริ่มค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมคุณพ่อผมชื่อสมชายกัทลีพันธ์นะครับผมเป็นนักแข่งแรลลี่นะครับ ปีประมาณเก้า เก้าสาม เก้าสี่นะครับผมเคยได้รับถ้วยพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระเทพนะครับอยู่ทีม พี พี นะครับ พี พี กระทิงแดงนะครับผมใช่นะครับแล้วพ่อก็เป็นเหมือนไอดอลนะครับให้ผมชอบรถนะครับแล้วก็มีความรู้เรื่องรถยนต์ทุกวันนี้ก็เพราะพ่อด้วยส่วนหนึ่งครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมเริ่มจากขายออยเกียร์ก่อนนะครับผมแล้วก็เมื่อเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ารถเนี่ยที่ออกมาในตลาดเนี่ยหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเริ่มไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับรถเก๋ง โตโยต้า ฮอนด้าเนี่ยเริ่มออกมาเนี่ยเริ่มไม่มีรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วผมก็เลยมองเห็นว่ากระแสเนี่ยในอนาคตเนี่ยกระแสเกียร์ออโต้เนี่ยมันต้องมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดาเกียร์ ซี วี ที นะครับหรือเกียร์ Dual Clutch เนี่ยคือผมมั่นใจว่าเนี่ยอีกไม่กี่ปีเนี่ยอนาคตมันต้องมาก็เลยค่อยๆเริ่มจากการขายออยเกียร์ก่อนนะครับสั่งออยเกียร์เข้ามาขายนะครับพอขายออยเกียร์ปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็เริ่มถามแล้วว่าน้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้ไหมนะครับเราเป็นเจ้าแรกในรัศมี ยี่สิบ กิโลเนี่ยในย่านฝั่งธนเนี่ยที่มีเครื่อง flushing น้ำมันเกียร์ตอนนั้นเนี่ยกระแส remap เนี่ยนะครับก็เริ่มเข้ามานะครับแล้วผมก็เลยเริ่มศึกษานะครับแล้วก็เริ่มหาโปรแกรมจูนเกียร์เข้ามาก่อนนะครับก็เริ่มจากเกียร์สี่ speed ห้า speed นะครับจนโปรแกรมที่ใช้อยู่ทุกวันนี้จูนได้ถึง สิบสอง speed แล้วครับผมรถอะไรที่เหมาะกับการจูนเกียร์ใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยมันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเดิมๆนะครับหรือรถที่มีการปรับแต่งเครื่องปรับจูนมาแล้วนะครับคือถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยข้อดีของการจูนเกียร์กับรถเดิมๆนะครับมันก็จะได้ช่วง กับความ smooth ในการต่อเกียร์นะครับผมช่วง shift เนี่ยการกระตุกในการช่วง shift เกียร์เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับแล้วก็การออกตัวนะครับก็จะดีขึ้นนะครับผมการเร่งแซงการ kick down พวกนี้นะครับมันก็จะดีขึ้นส่วนรถที่ modify เครื่องยนต์มานะครับผมสมมุติว่าอ่าโรงงานเนี่ยเขาจูนมาเครื่องกับเกียร์เนี่ยมาให้พอๆกันละนะครับเมื่อเมื่อไหร่ที่คุณไปจูนเครื่องขึ้นมาเนี่ยประสิทธิภาพเครื่องก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ประสิทธิภาพเกียร์เนี่ยยังอยู่เท่าเดิมนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้เป็นรูปแบบนี้มันก็ไม่สามารถเอาม้าลงพื้นได้ทั้งหมดนะครับเราก็จะทำการปรับแต่งปรับจูนเนี่ยเพื่อให้เครื่องกับเกียร์เนี่ย balance กันนะครับและสามารถดึงเรียกแรงม้าออกมาได้มากที่สุดเท่าที่เกียร์มันจะทำได้โดยการใช้เกียร์เดิมเนี่ยในการเพิ่มศักยภาพมันเข้าไป step การจูนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือลูกค้าเนี่ยก็คือ บอกเรามานะครับว่ารถเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะครับผมและตัวผมเองเนี่ยผมก็จะเช็คนะครับว่ารถคันนี้มีกี่แรงม้านะครับเช็คก่อนจูนนะครับโดยทางร้านเนี่ยก็จะมี dyno test นะครับผมให้ไว้ไว้รองรับบริการลูกค้านะครับผมเป็น dyno test ที่ใช้ส่วนตัวเลยนะครับผมพอเรารู้แรงม้าก่อนจูนเสร็จใช่ไหมครับผมเราก็จะทำการปรับจูนนะครับเพื่อให้เรียกแรงม้าแรงบิดเนี่ยลงล้อได้เยอะกว่าเดิมนะครับผมการจูนเนี่ยก็จะไม่มีที่ร้านจะไม่มี stage หนึ่ง stage สอง stage สามเหมือนที่อื่นเขานะครับเราจะจูนหน้างานนะครับแล้วก็ดูด้วยผลดูด้วยกราฟจริงนะครับดูด้วยแรงม้าจริงๆของรถ ว่ารถเนี่ย มีแรงม้าขนาดไหนและเราควรที่จะใส่อะไรเติมเข้าไปให้เขารถแข่งก็จูนได้ครับทางร้านก็เคยทำรถ Fortuner นะครับผมทางร้านก็เคยทำ Fortuner ไปแข่ง ในงาน เอส ยู วี Speed Drag นะครับผมก็ได้รางวัลกลับมานะครับแล้วก็ได้เวลาที่น่าพอใจนะครับผมแล้วก็มี ลูกค้านะครับที่เอารถ Honda Jazz ไปแข่ง Quarter Mile นะครับก็ได้รางวัล กลับมาเยอะมากนะครับส่วนส่วน circuit เนี่ยก็จะมี งาน สาม เค นะครับมีรถงาน สาม เค เนี่ยหลายๆคันก็เข้ามาขอสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็สปอนเซอร์แล้วก็จูนให้ก็มีได้ขึ้นโพเดียมนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายขอไม่บอกชื่อเนาะเพราะว่าเป็นเป็นการให้เกียรตินักแข่งนะครับผมวิธีการจูนเกียร์เนี่ยก็คือเราจะใช้โปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมที่ทางร้านเนี่ยสั่งเขียนมาโดยเฉพาะนะครับผมและก็เสียบกับปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะครับถ้าเป็นรถเครื่องเบนซินนะครับเราก็จะใช้ เอ เอฟ Knock นะครับเป็นตัววัด วัดส่วนผสมนะครับเพราะว่า ในในในหน้าตารางของโปรแกรมเนี่ยมีหน้าตาราง Torque Request ซึ่ง เวลาเราปรับ Torque Request เนี่ยมันก็จะมีผลต่อส่วนผสมน้ำมันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราจะใช้เวลาการจูนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการปรับจูนวิ่งถนนจริงนะครับแล้วก็ปรับจูนหน้างานแล้วก็เช็คค่า เอ เอฟ ทุกอย่างเบ็ดเสร็จก็จะใช้เวลาคร่าวๆประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งคันครับผมจุดเด่นของเราเนี่ยคือเราสามารถทำได้นะครับ ทุกกับรถทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นไปแล้วเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เป็นระบบ CAN bus นะครับผมซึ่ง รถที่เราทำได้เนี่ยจะหลากหลายมากกว่านะครับทั้งรถเบนซินดีเซลนะครับและก็รถยุโรปรถอเมริกันนะครับเกียร์ ซี วี ที เกียร์ออโต้ธรรมดาเกียร์ dual clutch ทางเราสามารถปรับให้ลูกค้าได้หมดนะครับรถทุกรุ่นแล้วตอนนี้ทางโปรแกรมของเราเนี่ยก็สามารถ support รถยุโรปได้ด้วยนะครับผมและทำออกมาได้ดีเห็น สามารถเค้นแรงม้าออกมาเนี่ยได้เยอะด้วยนะครับแล้วใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับส่วนข้อด้อยเนี่ยก็คือ ของเราเนี่ยยังต้องอิงกับกล่องเดิมนะครับก็คล้ายๆการ reflash นะครับผมซึ่ง บางทีเนี่ยยังต้องอิงกับค่ากล่องเดิมค่าแรงดันที่อยู่ในกล่องเดิม ไม่สามารถ แยกนะครับรถรถรถซิ่งหรือรถ modify บางรุ่นเนี่ยเขาถอดชิ้นส่วนออกแล้วไฟมันโชว์แล้วมันเข้า safe mode นะครับทางเราเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้แต่ถ้าเป็นพวกกล่อง standalone หรือกล่อง piggyback แยกกล่องเกียร์ piggyback แยกที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยเขาสามารถตัดการทำงานพวกนี้ออกไปได้แต่ของเราเนี่ยก็ยังต้องอิงพวกระบบ ระบบ immobilizer ระบบ CAN bus นะครับหรือระบบไฟ engine ระบบโค้ดพวกนี้ครับก็ต้องให้รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ถึงจะเรียกประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่นะครับต่างกับกล่อง piggyback ที่บางทีเนี่ยรถมีโค้ดรถมีไฟโชว์อุปกรณ์ไม่ครบเกียร์ก็สามารถเข้าได้ปกตินะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือข้อดีข้อด้อยของโปรแกรมจูนเกียร์ของ FieldOil Cooler ครับผมอุปสรรคที่ร้าน FieldOil เจอนะครับถ้าถ้าเรื่องคู่แข่งเนี่ยก็คือมันผมมองว่ามันเป็นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับเพราะว่าทำธุรกิจต้องมีคู่แข่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนเรื่องที่เคยโดนโจมตีหรือเคยโดนใส่ร้ายเคยโดนเขาพูดว่าเฮ้ยจูนเกียร์แม่งเป็นเรื่องมโนอะไรอย่างเงี้ยคือทางผมเนี่ย คือโดนเรื่องนี้มาบ่อยมากนะครับผมก็เลยทางร้านเนี่ยก็เลยตัดสินใจทุ่มเงินนะครับก้อนหนึ่งนะครับซื้อ dyno test นะครับมาเป็นของตัวเองเลยนะครับผมชอบเวลาจูนรถเสร็จเนี่ยผมชอบให้เจ้าของรถเนี่ยลองขับ นะครับแล้วก็ลองดูเลยว่าเขาชอบไหม ตรงไหนที่เขายังมีติดค้างคือผมเป็นคนที่ไม่ทำงานแล้วปล่อยคือจะชอบคุยกับลูกค้าว่ามีอยากให้เราเพิ่มอยากให้เราเติมตรงไหนไหมอยากให้เราทำอะไรตรงไหนไหมแล้วเราก็จะทำให้เขาตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย ก็เวลาก่อนจูนนะครับ เราก็เราก็จะเช็คเช็ค เอ เอฟ นะครับ เช็คค่า Open Loop นะครับ เช็คค่า Open Loop ว่าส่วนผสมน้ำมันเนี่ยมันมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ส่วนใหญ่ถ้ารถปกติเนี่ยมันก็จะเท่ากันตรง Open Loop น่าจะประมาณ สิบสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ จังหวะเดินเบาเนี่ยก็จะประมาณ สิบสี่แปด นะครับ ซึ่งตัวเลขมันก็จะบวกลบกันไม่เยอะนะครับผมพอเราได้ค่า เอ เอฟ มาแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะ เราก็จะทำการจูนนะครับ วิธีก็คือเนี่ยเราก็จะใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ทู เนี่ยนะครับ เสียบ เสียบเข้ากับปลั๊ก โอ บี ดี ทู เลย นะครับ ก็เปิดแอร์ได้ตามปกตินะครับ เราก็ไม่ต้องทำงานร้อนๆ การที่เช็ค เอ เอฟ เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ด้วยว่ารถเนี่ยมีการ modify มาหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าสมมติว่า เอ เอฟ ถ้ารถมันจูนมาเนี่ยค่า เอ เอฟ มันก็จะ ไม่เหมือนรถทั่วไป นะครับ เราก็ทำให้เรารู้ว่าเออรถคันนี้จูนมา แล้วเราก็สามารถปรับให้มันเอ่อ match กับสิ่งที่ลูกค้าทำมาด้วยได้ครับ โดยที่ไม่จำโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ยุ่งกับโปรแกรม remap ของเขาเลย ถ้าเขาจะไปคือรีมสามารถ remap ที่ไหนมาก็ได้ครับ ก็ตรงนี้โปรแกรมของเราเนี่ยจะจะไม่มีผลกับสิ่งที่เขา remap มาเลย แล้วก็ยกเว้นกับว่า ทางโปรแกรม remap เนี่ยมันสร้างเอฟเฟกต์ให้กับเกียร์ อันนั้นเราก็ต้องอมีการแก้ไฟล์ หรืออาจจะเป็นการ remap ใหม่เลย อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วง Open Loop อีกรอบหนึ่ง เนี่ย ค่า Open Loop เปลี่ยนแล้ว เห็นไหม เมื่อกี้ สิบสี่เจ็ด นี่เป็น สิบห้า สิบสี่ห้า สิบสี่หก แล้ว แต่ไม่ได้บอกนะครับว่า สิบสี่หก ดีหรือ สิบสี่เจ็ด ดี ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าพอเวลาไปวิ่งเนี่ย อัตราเร่งมันเปลี่ยนไหม การ shift เกียร์ การตอบสนองมันดีกว่าไหม แรงบิดมันขึ้นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการจูนเกียร์เนี่ย dyno เนี่ย มีเอาไว้ให้เป็น reference ถ้าจริงๆการจูนเกียร์เนี่ยจะให้ดีเนี่ยควรจูนที่ถนนนะครับ เพราะจะได้เห็นช่วง shift เกียร์ใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างอยู่บน dyno เนี่ยมัน shoot เกียร์เดียวแวบแล้วมันจบถูกไหมครับ แต่เวลาเราจูนเกียร์เนี่ยเราต้องการความ smooth ของเกียร์ เราต้องการดูว่าช่วงต่อเกียร์เนี่ยมันดีกว่ากันไหมนะครับ load ถนนเนี่ยจะเป็น load ที่ จริงนะครับ เป็นโหลดที่ใช้งานจริงๆ ซึ่งส่วนใหญ่ปกติเนี่ย ต่อให้จะจูน dyno หรือไม่จูน dyno เนี่ย สุดท้ายผมก็ต้องเก็บถนนอีกรอบหนึ่งอยู่ดี เขาจูนเครื่อง stage สองมาแล้ว แล้วก็ผมก็เป็นคนจูนเกียร์ให้เขา แล้วก็แต่คันนี้คือด้วยความที่ว่าหนึ่งมันเป็น ดี เอส จี เกียร์ออโต้ ดี เอส จี แล้วก็ตัวรถอ่ะค่อนข้างที่จะแรงไม่เอาถนนเลย อย่างคันนี้จูนเสร็จเจ้าของ happy มาก เพราะว่า
ขับสนุก
มันขับแบบคนละเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
กว่าเดิม ครับ
เนี่ย เนี่ยก็ถ้าขับช้าๆเนี่ยก็สามารถใช้งานจริงได้ทั่วไปเกียร์ก็ไม่มีกระชากกระแทกหรือแบบกระตุกอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยต่อดีเนาะ
ใช่
ผมก็ไม่เคยนั่ง Scirocco ไง
คือด้วยความเป็น Scirocco เนี่ยมันต่อดี ด้วยความเป็นเกียร์
อ่า
dual clutch เนี่ยมันต่อดีอยู่แล้ว ดี เอส
อ่า
จี มันต่อดีอยู่แล้ว แต่คันนี้เนี่ย
โอ้โหต่อเฉียบเลย
Paddle Shift
โอ้ไปฟิวดีเลย
เนี่ยครับเราก็เล่นเกียร์ได้
อ่าจุดเด่นของเราคือเล่นเกียร์
ใช่ ใช่ คือฟังก์ชันที่มีอยู่ในรถเนี่ยก็ก็ยังสามารถ
ครับ ก็ยังใช้ได้ปกติ
ใช่ใช้ได้ปกติหมด
ครับ
ปกติไม่มีการกระตุก ไม่มีการกระชากเกียร์อะไรทั้งสิ้น ซึ่งผมกล้ายืนยันว่าทุกคันที่มาทำอะครับ ต้องเห็นผลแน่นอน จะมากจะน้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของรถเกี่ยวกับเครื่องยนต์เกี่ยวกับนู่นนั่นนี่ละ แต่คือการันตีว่าถ้าจูนเสร็จออกมาเนี่ยยังไงเห็นผลดีกว่าเดิมแน่นอน
ประทับใจแน่นอน
ใช่ใช่สำหรับนะครับคนที่สนใจนะครับในสินค้าและบริการของที่ร้านนะครับ ก็แนะนำนะครับเรียนเชิญให้เข้ามาเริ่มจากศึกษาในเพจ Fuel Oil Cooler นะครับผมแฟนเพจ Fuel Oil Cooler นะครับแล้วก็มี YouTube นะครับ Fuel Oil Cooler นะครับลองดูผลงาน ลองดูสิ่งที่ลูกค้ารีวิวนะครับและเข้ามาเนี่ยนัดการันตีนะครับว่าตัวรถเนี่ยไม่เกิดการตัดต่อสายไฟ ไม่เกิดการ modify นะครับในส่วนของ mechanic เลยนะครับและตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถทำกลับคืนได้และราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับไม่ได้ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับลองดูนะครับผมมั่นใจว่าผมกล้ารับประกันนะครับว่า หลังจากจูนไปเนี่ย คุณต้องขับรถสนุกขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็เบอร์โทรนัดนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้า นะครับผม ไลน์ก็ ไอ ดี Fuel Oil Cooler เลย สามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง นัดจะเป็นคนตอบคำถามลูกค้าเองทุกคนครับผม ร้านอยู่พระรามสองครับผม อยู่พระรามสองเลียบทางด่วนบางขุนเทียนชายทะเลครับผม
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.